สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeScience นะคะ วิทย์สนิทศิลป์วันนี้เรากลับมาพร้อมโบแล้วก็เค้นนะคะ ต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พบกับอาจารย์ระพี
อาจารย์ผมเองอาจารย์ระพี อาจารย์สวัสดีอาจารย์สบายดีครับไม่เจออาจารย์นานมากเลยค่ะเรียน
สวัสดีครับ สบายดีเคน
โอ้โหเรียนอาจารย์ตั้งแต่ปีหนึ่งคิดถึง
อาจารย์ระพีเนี่ยนะคะก็ได้ทำตัวเป็นไกด์พาเราท่องเที่ยวไปในแดนประสาทสัมผัส
และครั้งที่แล้วนะครับอาจารย์พาเราไปจนไปถึง2ดินแดนด้วยกันคือดินแดนแห่งการมองเห็นและก็ดินแดนแห่งการรับสัมผัสนี่
เอาหัวแม่มือบังหน้าหล่อๆของเคนเอาไว้ ทีนี้ลองเปิดสองตา จะเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้หน้าเคนมันโผล่ขึ้นมาหลังนิ้วของเราถูกไหมแสดงว่าตอนนี้เรากำลังมี
ค่ะแล้วก็ชัดด้วย
X-ray vision แล้ว
โอ้
เอา1 2 3เป็นไงครับ ไม่โดนหนุ่มไหมโดนไหมไม่โดน
จับคนนิ้ว แล้วมีนิ้วนำด้วยอ่ะ
เป็นยังไง
เก่งมาก
เก่งมากการทดลองทางวิทยาศาสตร์มันทำครั้งเดียวไม่ได้เคนจะได้โอกาสนั้นแล้วครับ
ครับ
คุณโบครับ
ค่ะ
หลับตาครับ
ไม่นึกว่าทำกับเขาอีกรอบนึง
ไม่ใช
เอาละค่ะ
่
ทัวร์ของเรายังไม่หมดเท่านี้นะคะเคนอาจารย์ระพีเนี่ยยังต้องพาเราไปเที่ยวอีกตั้งหลายๆที่เลยอะค่ะ เราไปพบกับไกด์เราเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยครับ อาจารย์ครับนี่เพลงยุคไหนอะฮะ
ผมก็เกิดไม่ทันแต่ลองฟังดู ลองฟัง แล้วลองจินตนาการขึ้นมาดูซิว่า มันคืออะไร
อมเอ่ยหอมดอกกฐิน รวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟาง เหตุตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง
เป็นไงบ้าง ฟังเพลงนี้แล้วนึกถึงตัวเองเป็นยังไงครับอยู่ในที่ที่
อยู่ในที่ทุ่งโล่ง
อยู่ในทุ่งโล่ง
ค่ะ
ม
มีนกมีทุ่งหญ้า
ีทุ่งหญ้า
มีได้กลิ่นด้วยนะคะกองฟาง
ได้กลิ่นด้วย ครับ
ดอกไม้ต่าง
เพลงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่ใช้ประสาทสัมผัสในการที่จะทำให้นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตหรือสิ่งที่มีประสบการณ์มาก่อน
ๆอืม อ๋อค่ะ
เราย้อนกลับมานิดนึงดีกว่า
<coughs>
ว่าในการรับและรู้เราหยุดแค่รู้ก่อนดีกว่าว่าเรารับและรู้ได้อย่างไรในเรื่องของการฟัง
ค่ะ
อันดับแรกเลยถามง่ายๆเราใช้อะไรรับไอ้การได้ยินนะครับ
หูชั้นในครับ
หูชั้นใน
เออ
เออ
น่าจะมีผลต่อการได้ยินของเรามากที่สุดนะฮะ
ใช่ไหม ใช่แล้วเพราะว่าหูของเราเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วน
อ๋อ
ชั้นนอกสุดให้เดาว่ามันคือส่วนไหน
ค่ะ
ใบหู
ใบหู
มันไว้ใช้ทำอะไรเนี่ย
ไหมคะ รับเออ
ใช้ในการที่จะรับแล้วก็ดักเสียง
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ดักเท่านั้นนะแต่มันจะมีส่วนสำคัญในการที่จะบอกทิศทางของต้นกำเนิดเสียงด้วยว่าเสียงอยู่ข้างหน้าเราแล้วอยู่ข้างหลังเรา
อืม
อ๋อค่ะ
เสียงที่มาจากด้านหน้าก็จะถูกกักถูกดักไว้ได้ดีแล้วก็จะเข้าสู่ช่องหูเราได้โดยตรงถูกไหมแต่เสียง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่มาจากด้านหลังก็ต้องมีการอ้อมนิดนึงก่อนที่จะมาเข้าด้านหน้าถูกไหมเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เจ๋งอะ
เราก็จะบอกได้ว่าทิศทางของเสียงมาจากทางไหน
ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่ใบหูดักเสียงได้แล้ว
ค่ะ
เสียงซึ่งเป็นคลื่นเสียงก็จะเข้าไปทำช่องหู
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเข้าไปที่หูส่วนกลางซึ่งหูส่วนกลางก็จะมีเยื่อแก้วหูอยู่
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็คงจะพอกระดูกชิ้นเล็กที่สุดในร่างกายของเรา3ชิ้นยังพอจำได้ใช่ไหม
อืม
มีอะไรบ้างนะมีค้อน
ค้อน ทั่ง
มีทั่ง
เนี่ยค่ะ
โกรน
มีโกลน คลื่นเสียงจะไปกระทบกับเยื่อแก้วหู
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ค้อนทั่งและโกลนนั่นน่ะมันสั่นสะเทือนด้วยความถี่เดียวกันกับคลื่นเสียงที่เข้าไปกระทบแล้วการสั่นของค้อนทั่งและโกลนนี้ก็จะไปทำให้อวัยวะที่อยู่ในหูส่วนในนะครับ เกิดการตอบสนองต่อการสั่นนั้น
อืม
แล้วทำให้รู้ว่าคลื่นความถี่ที่เข้าไปเนี่ยเป็นคลื่นความถี่สูงหรือคลื่นความถี่ต่ำ
อืม
อ๋อค่ะ
ได้เวลาทดสอบการได้ยินของหูกันแล้วค่ะ วันนี้อาจารย์ระพีให้เค้นลองเล่นอะไรสนุกๆ จากแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการได้ยิน ชื่อ Speed Jammer หาได้ฟรีจากเว็บนี้ starterbox.co.uk คุณผู้ชมตามลิงก์ไป เตรียมหูฟัง ไมโครโฟน และหนังสืออ่านเล่นสักเล่ม แล้วมาสนุกด้วยกันเลยค่ะ
เดี๋ยวลองทดลองดูวันนี้มีหนังสือนะครับชื่อว่าโลกจิตของแทนไทยประเสริฐกุลนะครับมีอยู่บทหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการได้ยินชื่อว่าแววเค้นจะสามารถอ่านได้รู้เรื่องหรือเปล่านะครับเป็นการทดสอบแล้วล่ะเค้น
ค่ะ อ๋อ
วันหนึ่งผมนั่งอยู่ในออฟฟิศทำงานอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคนพูดดังออกมาว่า แกทำผิดแล้ว ผมหันกลับไปดูแต่ปรากฏว่าไม่เห็นมีใครเลย หลังจากวันนั้นผมมัน
เป็นไงเคน
อะไรอ่ะ
มันไม่น่าจะเป็นคำยากนะ ภาษาก็ภาษาไทย
ครับผม
ง่ายเหรอคะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับเคน
ทำไมอะคะมีคนมาตะโกนใส่หู
ครับคือเสียงผมเองมันดังเข้ามา เหมือนมัน delay แล้ว
มันรบกวนเหรอคะ
ใช่ วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ผมนั่งอยู่ในออฟฟิศทำงาน
อยู่ดี
ก็ได้ยินเสียงคนพูดดังออกมาว่า
พูดดังออกมาว่า
แกทำผิดแล้ว แกทำผิดแล้ว
ผมหันกลับไปดู
ผมหันกลับไปดูว่า
แต่ปรากฏว่าไม่เห็นมีใครเลย
หลังจากวันนั้น
หลังจากวันนั้น
ผมมัน เหมือนมีคนพูดกับเราอยู่อะครับ แต่ว่าเป็นเราเอง
ครับ
แล้วเราก็ฟังเสียงตัวเองขณะที่เราพูด
ครับ
งงไปหมดแล้ว
ทำให้สมาธิของเราไม่ได้ถูกไหมเราไม่สามารถจะจดจ่อกับอะไรบางอย่างได้ถูกไหม
ใช่
มันทำให้โบนึกถึงตอนเด็กๆแล้วเล่นเกมแบบพอพูดอะไรแล้วมีคนแกล้งเราแล้วพูดตามค่ะ
ครับ
มันก็ไม่ได้รบกวนขนาดนั้นจนมันแบบทำให้เราอารมณ์เสียว่าแบบ
ใช่ไหม
พูดตามอยู่นั่นแหละแบบโฟกัสไม่ได้อะสติเสียอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มัน
ทรมานมากอะฮะ
ไม่ใช่แค่เคนที่ออกอาการลิ้นพันกัน มีอีกหลายคนที่เล่นแอปนี้แล้วทำให้เราอดขำไม่ได้ เช่นพวกเขาเหล่านี้
Why are they sad, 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 sad and glad and bad?
It's impossible to actually say. It's impossible to actually say a sentence.
Once upon an in midnight dreary, while I pondered weak and weary.
แต่นอกจากความขำที่เห็นผู้คนติดอ่างอย่างไม่ตั้งใจ เพราะได้ยินแต่เสียงตัวเองพูดกับตัวเอง อาจารย์ระพียังมีข้อคิดดีๆสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการฟังมาด้วยค่ะ
ผมรู้สึกว่า ผมต้องให้ความสำคัญกับการได้ยินมากกว่านี้เพราะว่าหูมันก็สำคัญมากๆเลยเหมือนกันนะครับ
อยากจะให้ เลยจากคำว่าได้ยินไปถึงฟังด้วยครับเคน เพราะการฟังเนี่ยเรากำลังเอาสิ่งที่เราได้ยินมา
ค่ะ
แล้วก็มาตีความว่าสิ่งที่เราได้ยินนั้นน่ะคืออะไร วิธีการที่จะคุยกับใครสักคน
ค่ะ
แล้วเราเข้าใจสารทั้งหมดจากคนที่คุยกับเราเนี่ยเป็นวิธีการฝึกง่ายๆเลยนะเป็นวิธีการฟังที่เรียกว่าฟังแบบห้อยแขวน
ค่ะ
ฟังแบบห้อยแขวนก็คือ วางการตัดสิน วาง judgment ลงทั้งหมด เพื่อจะฟังว่าเขาพูดอะไร
ค่ะ
หลังจากนั้นเก็บข้อความให้ครบถ้วน เพราะถ้าเราเอาหยิบมาบรรทัดหนึ่งประโยคนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะทำให้ตีความผิดเพี้ยนถูกไหมครับ
ค่ะ
เราต้องดูทั้งบริบท ทั้งประโยค ทั้งพารากราฟ ทั้งย่อหน้าของเขาว่าเขาพูดอะไร
ค่ะ
พูดจบ อาจจะถามสักนิดนึงว่าคุณโบต้องการอย่างนี้ใช่ไหม คุณโบกำลังจะสื่ออย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าสื่ออย่างนี้ ผมมีความเห็นว่าอย่างนี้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 
ค่ะ
ก็จะทำให้สามารถที่จะเข้าใจว่าจุดประสงค์ในการพูดนั่นคืออะไรถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเผื่อเราฟังด้วยวิธีแบบนี้ครับจะทำให้การสนทนาของเราเนี่ยมันได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นการคุยแบบสุนทรียสนทนา
อื
เป็นการสนทนาที่ทั้งสองฝ่ายที่สนทนาตอบโต้กันมีความสุขในการสนทนา
ค่ะแต่นี่มันสำคัญมากในการแบบสร้างความสัมพันธ์ไม่แม้แต่กับเพื่อนคนใกล้ตัวแต่การเรียนรู้สังคมโดยรวมด้วยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วครับ
การรับฟังเพื่อที่จะมาประมวลผลให้เราเข้าใจสถานการณ์ก่อนที่จะสร้างแบบ judgment ก่อนที่จะไปบอกว่าเขาถูกหรือผิด
ผมว่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าแค่เราเปิดใจมองให้กว้างขึ้นเปิดประสาทสัมผัสของเราให้มากขึ้นผมว่าเราจะสามารถเก็บเกี่ยวข้อมูลต่างๆมาแล้วการตัดสินใจสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา
อืม
อยู่ว่าเราเลือกที่
อืม
ใช่มากเลย
จะตัดสินหรือไม่ตัดสินยังไง
ใช่
ปิดท้ายเรื่องการได้ยินด้วยเพลงที่อาจารย์ระพีนำมาฝากกันค่ะคุณผู้ชม เพลงนี้หวานมากจนโบถึงกับเขินไปเลย กับบทเพลงชื่อ ชั่วฟ้าดินสลาย
ชั่วดินฟ้ารักเธอ เสมอใจ ที่ฉัน รำพัน ทุกวัน ฝันไปถึงเธอ อยากให้เธอหวานใจ อยู่ใกล้ พลอดรัก ร้อยเรียง รวมเคล้าเคียง ฉันและเธอ
โหเห็นคะทั้งเสียงของอาจารย์และเพลงที่อาจารย์ร้องเนี่ยทั้งเพราะและหวาน
อาจารย์ผม
ไม่ใช่แค่เสียงและเพลงนะครับหน้าก็หวานเหมือนกัน
อ๋อค่ะหวานไปหมดเลยค่ะเอาว่าแต่ว่าที่พวกเราพูดว่าหวานหวานกันเนี่ยจริงๆมันเป็นการแบบอธิบายรสชาติไม่ใช่หรอ
เวลาที่เราได้รับอาหารหวานหรือว่ากินอาหารหวานเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึก
ค่ะ
สบายใจถูกไหมมันก็เหมือนกับ
อืม
อืม
สิ่งที่เราได้ยินคำพูดหวานๆเพลงหวานๆก็ทำให้รู้สึกสบายใจเหมือนกันเขาก็เลยใช้คำว่าหวานเนี่ยไปผูกกับสิ่งนั้น
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่เวลาที่เราพูดถึงหวานในแง่ของรสเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราคงจะต้องเริ่มกลับไปที่อะไรล่ะที่ทำให้เรารู้สึกหวาน
น้ำตาลครับ
น้ำตาลมีอะไรที่อีกที่รู้สึกว่า
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
น้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อยสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกหวานเพราะมันมีสารให้ความหวานอยู่สารให้ความหวานก็จะไปจับกับตัวรับในลิ้นของเราก็จะมีตัวที่จะรับสารให้ความหวานอยู่
โดยเฉพาะเลยเหรอคะ
โดยเฉพาะอยู่เลยครับ
อ๋อค่ะ
นั่นก็แปลว่าถ้าสารให้ความหวานไปจับกับตัวรับตัวรับก็จะส่งสัญญาณต่อไปจนกระทั่งถึงสมองสมองก็บอกว่าอ๋อตัวรับที่มีความจำเพาะเจาะจงกับสารให้ความหวานตอนนี้มันถูกจับโดยสารให้ความหวานมันจับกันอยู่นะแสดงว่าตอนนี้
ค่ะ
อืม
มีสารให้ความหวานอยู่ในปาก
อื
เราถึงได้รู้สึกแบบนั้น
ม
ตัวรับความหวานนะครับมันกระจายตัวอยู่บนลิ้นยังไงบ้างอะครับอาจารย์
เป็นคำถามที่ดี
อืม
เรามักจะได้ยินหรือได้ฟังบอกว่าในลิ้นของเราเนี่ยมี
ค่ะ
taste map หรือพื้นที่ของการรับรสอยู่ถูกไหมเราก็จะบอกว่าเฮ้ยตรงนี้นะสำหรับรสนี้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 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิด เพราะจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ลิ้นของเราเกือบทุกบริเวณสามารถจะรับได้ทุกรสเพราะทุกตุ่มรับรสหรือว่า
ค่ะ
taste bud
ค่ะ
มีตัวรับที่จะรับได้ทั้งความหวาน ความเค็ม
ค่ะ
ความขม
เปรี้ยว
ความเปรี้ยวเฮ้ย
ความเปรี้ยว
4 รสเท่านั้นเอง
เผ็ด
จริงๆแล้วมี
เผ็ดเหรอคะ
5 รสคำถามคือเผ็ดเป็นรสหรือเปล่า ไม่ใช่
เฮ้ย
อ๋อ
ผมตอบเป็นอันนี้ห้าเป็นอูมามิครับผม
อูมามิ
อูมามิอูมามิ
เฮ้ยล้อเล่นเปล่า
เอ้ย
เอาผมได้ยินในโฆษณาอยู่ฮะ
นั่นแหละ
ทำไมคะมันมีความหมายเหรอคะ
อูมามิเนี่ยเป็นรสที่ 5 นะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับทั่วๆไปแล้วล่ะครับ อูมามิเนี่ยเป็นรสที่ค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น อาหารของชาวตะวันออกส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกซีอิ๊ว
ค่ะ
มีน้ำปลา
ค่ะ
หรือว่าเป็นพวกโปรตีนต่างๆ แล้วผ่านการหมัก
อืม
อืม
โปรตีนเหล่านี้เมื่อถูกการหมักมันก็จะถูกย่อยลงเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เป็นกรดอะมิโน
ค่ะ ค่ะ
กรดอะมิโนตัวหนึ่งก็คือกลูตาเมตนะครับ
อืม
มันสามารถจะไปจับกับตัวรับที่เรียกว่ากลูตาเมต receptor
อือหือ
แล้วทำให้เกิดความรู้สึกว่าอูมามิขึ้นมา คำว่าอูมามิแปลว่าอะไรในภาษาญี่ปุ่น
อร่อย
แปลว่าอะไร
แปลว่า
ครับผมเดา
รส
อร่อย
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 คำว่าอร่อยเนี่ยคำจำกัดความของอร่อยเนี่ยแตกต่างกัน
อ่าที่บอกว่าอร่อยใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเลยเรียกนะครับแปลว่าเป็นรสกลมกล่อมแทน มันจะเป็นตัวที่ทำให้
อืม
อืม
รสเค็ม รสขม รส เปรี้ยวมันค่อยๆ กลมกลมมนมน
ผสม
อยู่ด้วย
เข้าด้วย
กันอยู่
กัน
กัน
ได้
ใช่ กลับมาที่คำว่าเผ็ดดีกว่า
เออ
เผ็ดเป็นรสหรือเปล่าใช่ไหม
เป็นความรู้สึกแต่ไม่ใช่รสหรือเปล่าเป็นความรู้สึก
เป็นความรู้สึกแต่ไม่ใช่รส สารที่เรียกว่าแคปไซซินเนี่ยครับจะอยู่ในพริก แล้วแคปไซซินตัวนี้ซึ่งเป็นสารที่พบในพริกเนี่ยมันจะไปกระตุ้นเจ้า
ค่ะ
pain receptor
อื
เพราะ
ม
อ๋อ
ฉะนั้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกเกิดอาการแสบร้อน
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเจ้า pain receptor ของเราเนี่ยตัวรับความเจ็บปวดนะครับถูกกระตุ้นโดยแคปไซซินบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า pain receptor ตัวนั้นก็จะเสื่อมลง เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
มันก็จะช่วยในการที่จะลดความเจ็บปวดลงได้
ก็เหมือนว่าทนได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทนได้มากขึ้น
อ
อ๋อ
จริงๆ
ืม
พอเราพูดถึงรสชาติเนี่ยประกอบด้วยกลิ่นรสรวมทั้งผิวสัมผัส จะลองทดสอบดูซิว่าเอ๊ะเจ้ากลิ่นกับรสเนี่ยมันเป็นสองคำที่แยกกันจริง ๆ นะ แล้วสิ่งที่เราได้รับประทานเข้าไปเนี่ย
อืม
รสชาติส่วนใหญ่จะมาจากกลิ่นจริง ๆ สิ่งที่ผมจะชวนคุณผู้ชม คุณโบเค้นทำก็คือ หยิบเจ้าลูกอมนี้ขึ้นมา ลูกอมสีสวยๆ พวกนี้
อ่า
จะเป็นส่วนหนึ่งในการทดลองของเราเนี่ยครับให้ปิดจมูกก่อน
อุ้ยครับ
บีบจมูกให้แน่น
ค่ะ
นะครับหายใจแล้ววางขนมหรือว่าลูกอมเนี่ยลงบนลิ้นของเรา
ครับ
แล้วลองพยายามที่จะลิ้มรสชาติของลูกอมนั้นดู โดยที่
ค่ะ
ปิดจมูก
จมูกของเรายังถูกปิดอยู่นะอ่ะหยิบเลย
ไม่ดูด้วยนะ
ครับจะเห็นไหมเนี่ย อ่ะครับ อ้าวพร้อมยังครับ ใส่เข้าไปเลยครับ
ครับ
ใส่เลย มือยังปิดจมูกอยู่นะ ลองเคี้ยวดูครับ
เอานะ หายใจไปด้วยเคี้ยวไปด้วยเนี่ยยาก
โอ้โห
ลองดูครับ รู้สึกรสเป็นไงครับ
อ่าเป็นน้ำตาลที่เคี้ยวได้
รส น้ำตาลที่เคี้ยวได้มันหวานไหมมันหวานไหมหวานไหมนับ
หวานหวานหวาน
1 2 3 ปล่อยมือพร้อมกันนะ
มีเค็มด้วย
1 2 3
ส้ม
Apple
เราไม่สามารถจะบอกว่าเจ้าลูกอมเนี่ยมันเป็นส้มนะ เพราะว่าเรารู้แค่หวานเปรี้ยวเรารู้สึกเลยว่ามันส้มขึ้นมาเต็มจมูกเลยเมื่อเราปล่อยมือถูกไหมใช่ไหมเหมือนกับเค้น
อืม ใช่ค่ะ มันใช้เวลานานมากก่อนที่จะรู้ได้ว่ามันเป็นอะไรได้บ้างแต่รู้ว่าแบบมันมี
ใช่ไหม ครับ
texture แล้วมันมีความหวานของลูกอมชนิดเนี้ย
ใช่
แต่จับรสชาติว่ามันเป็นผลไม้ชนิดไหนเนี่ยโหยากมาก
ไม่ได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าเป็นส้มจริงๆแล้วสิ่งที่อยู่เนี้ยเป็นลูกอมรสส้มหรือว่าลูกอมกลิ่นส้มครับ
อืมกลิ่นแล้วสิคะถ้าอย่าง
กลิ่น
กลิ่นถูกไหมลองดูที่ฉลากสิครับเขาเขียนว่าอะไร
นั้นน่ะ ลูกอมกลิ่นส้มจริงๆด้วย
ใช่ไหมเขาไม่สามารถจะเขียนว่าเป็นลูกอมรสส้มได้เพราะเราไม่มีตัวรับรสส้ม
อ๋อ
อ
อ๋อืค่ะ
ม
ถูกไหม
ค่ะ
การที่เราจะบอกได้ว่ามันคือแอปเปิล หรือว่าส้ม
ค่ะ
มะม่วง กล้วยเงาะเราบอกได้เพราะว่ามีกลิ่นที่จะเป็นตัวที่จะบอกถูก
อืม
อ๋อค่ะ
ไหม
แล้วเราไป รับรู้ถึงกลิ่นมันได้ยังไงอะครับอาจารย์
นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าสิ่งที่อยู่ในปากของเราเนี่ยครับสารให้กลิ่นเนี่ยมันสามารถที่จะออกมาจากช่องปากแล้วเข้ามาหาตัวรับกลิ่นซึ่งอยู่ในโพรงจมูกของเราได้
ค่ะ แล้วมันก็เลยรับว่าเป็นประสบการณ์เดียว
ใช่
อืม
การที่เราจะบอกว่าอะไรอร่อยเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่รสหรอก มันอยู่ที่กลิ่นเลยแหละ
ค่ะ
กลิ่นเนี่ยจะเป็นตัวที่จะมาเสริมกับรสเมื่อสักครู่นี้ในการที่จะบอกว่าเป็นรสส้มกลิ่นส้มแสดงว่ามันต้องมีกลิ่นเฉพาะของกลิ่นส้ม
ค่ะ อืม
กลิ่นแอปเปิลอยู่แล้วบอกเราว่านี่นะมันมีกลิ่นแบบนี้เราก็ย้อนเข้าไปในสมองเลยบอกว่าเฮ้ยถ้ามันมีกลิ่นแบบนี้มันต้องเป็นส้ม
ค่ะ ค่ะ มันจะต้องเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้แน่เลยอา
ภาพส้มมาเลยถูกไหมถูกไหมครับ
อืม
ค่ะ
สมมติว่าในส้มมีสารให้กลิ่น A B C สมมติ
ค่ะ
ถ้ามีทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C ครบ ข้อมูลในสมองบอกกับเรา
ส้ม
ค่ะ
ว่านี่แหละคือส้ม
ใช่แน่
ส้ม
ทีนี้ เราจะลองทดลองทดสอบกันดูกับน้ำผลไม้ดูซิว่า ทั้งสองคนจะบอกได้ไหมว่าผลไม้ที่ใช้ในการปั่น
ๆค่ะ
สมูทตี้เหล่านี้ใช้ผลไม้อะไรเอาเลยจัดไปเซตที่1มีผลไม้อย่างเดียว
โอเค สับปะรด
สับปะรด
อร่อย
ส้มครับบอกเลยว่าเป็นส้มเขียวหวานด้วยครับ
ส้ม เป็นส้มเขียวหวานด้วยโอ้โห บอกได้ขนาดนั้นนะครับทีนี้ลองให้มันยากขึ้นนิดนึงเซตที่2มีผลไม้มากกว่า1ชนิด
อืมค่ะ
เป็น2ชนิด
ค่ะ
อ้าวมาจัดมาครับ ลองชิมดูครับ Enjoy พอจะเดาได้ไหมครับว่ามีอะไรอยู่ในสมูทตี้แก้วนี้บ้างผลไม้อะไร
อ๋อ
ให้เขียนลงในกระดาษดีกว่า
ได้ค่ะ
นี่นะครับอ้าวเฉลยพร้อมกัน1 2 3นี่เลยทางนี้บอกว่าเป็น
เงียว
อะไรสักอย่างหนึ่งดูไม่ออกอันนี้นะอ๋อนี่คือกล้วยแล้วนี่คือ
ดูไม่ออกอะไร มันคือกล้วยค่ะ สับปะรดสิคะ
สับปะรด นะมีตารอบตัวทางนี้ก็คือกล้วยกับ
ครับผม Pineapple
pineapple โอ้โหมันคือสับปะรดถูกไหมครับ
Pineapple แล้วมันถูกหรือเปล่าคะ
ถูกสิครับ
โอเค
ถูกแม่โอเค
ค่ะ
ยังไม่ชนะเพราะเราจะตัดสินกันที่เซตที่3นี่แหละ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมีผสมมากกว่าสองชนิดครับ
นะครับ ผสมมากกว่า2ชนิด
อืมงงแล้ว
มาครับ เชิญครับ
ใจเต้นนะเนี่ย
มีการดมก่อน
คือ
หอมหอมหอม
กินเหมือนหลุดมาจากสวนผลไม้อะฮะ
คือกลิ่นมันสดนะแต่มันตุยอ่ะ
ใช่ไหม มันตุ๋ยอ่ะเป็นไง ชิมอย่าเพิ่งพูดอะไรทั้งสิ้นทำหน้าดีๆหน่อย
กลิ่นมันมีกลิ่นอันนึงที่ไม่ใช่ผลไม้สำหรับโบด้วยอะค่ะ
มันอาจจะเป็นน้ำแข็ง <laughs> มีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ใช่
ผมได้กลิ่นนมเปรี้ยวอะครับ
มันมีอะไรที่คาวๆอยู่ในเนี้ย
โอ้ โห มีอยู่ด้วยกันเพียง6ชนิดเท่านั้น
หก
เอายังเอายัง
ไม่ครบอะค่ะได้แค่สี่
ไม่เป็นไรครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้น1 2 3ชนะ เอาดูเฉลยกันดีกว่าครับเฉลยของเรานะครับจะมีด้วยกัน6ชนิดด้วยกัน1คือมะม่วง
ค่ะ เฮ้ย
2คือกล้วย 3คือแตงโม 4คือส้ม5คือสับปะรดและปิดท้ายด้วยขนุน
เย้ แหวะ
อ้ายถูก
ไหน
ไม่เคย
สี่
ดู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 
คิดว่าสมูทตี้จะมีขนุนอยู่ในนั้นได้อะ
มีมะม่วงนะครับ1ถูก1และมีส้มมีสับปะรดมีแตงโม และมีแคนตาลูปแคนตาลูปจะไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจาก5อันถูก4ชนิดก็เฮ้ยเก่งว่ะใช้ได้
เก่งเก่งนั้นถือว่าเก่งมากเลยนี่อะไรเนี่ยเพี้ยนไปเลยค่ะ
ทางคุณโบบ้างนะครับ ก็จะมี pineapple นะครับก็คือสับปะรดมีกล้วยมีเมลอนอ่ะอนุโลมให้เป็น watermelon คือแตงโมถูกไหม
อ๋อเนาะเพราะเมลอนมันคือแบบมันเป็น texture ที่โบได้แต่มันไม่ใช่รสมันแบบรสเขียวๆของเมลอนอะ
ใช่ไหม ครับ แต่มีปลาเส้น
มันมีกลิ่นคาวปลาเหมื
มีกลิ่นคาวปลาไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นได้ไป3คำ3คะแนนครับ
อนปลาเส้น
ผลไม้ชนิดเดียวง่ายไหม
ง่ายค่ะชัดเจน
ง่าย2 ชนิดง่ายไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ
ก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันรวมกันมากกว่า2หรือ3 ตอนนี้โปรไฟล์กลิ่นของมันเริ่มจะตีกันถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้ามีแค่ A B C มันก็บอกได้ว่านี่คือส้มมีแค่
ค่ะ
C D E นี่คือ Apple แต่ที่นี่ถ้ามันเรียงกัน A B C D E แถมมี F มี G มี H อะไรขึ้นมาอีกทีนี้ก็เดาไม่ถูกแล้วว่า
มันกลายเป็นโปรไฟล์ใหม่เลยด้วยซ้ำมีไฮบริดมาหนึ่งอัน
มันคืออะไร ถูกใช่ถูกมีปลาเส้นโผล่ขึ้นมาได้ทั้งที่มันไม่เคยอยู่ในนี้มาก่อนใช่ไหมใช่ไหมครับแต่
ใช่ มันเริ่มสงสัย
การที่เห็นปลาเส้นการที่นึกภาพปลาเส้นขึ้นมาได้เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเทียบกับประสบการณ์ของเรามาก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยโปรไฟล์ของกลิ่นแบบนี้สารเคมีแบบนี้ที่เราได้กลิ่นได้รับรสเข้าไปเนี่ยมันตรงกับปลาเส้นในประสบการณ์ของเราก็
ค่ะ
อืม
ไม่ผิด
นอกจากอาหารเครื่องดื่ม ซึ่งขาดกลิ่นแล้วไม่อร่อย ในวงการภาพยนตร์ก็มีการใช้กลิ่นมาเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ ให้เราได้ดมหนังกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งเรียกหนังประเภทนี้ว่าโอดอรามาคือการใช้กลิ่นมาทำให้ผู้คนเชื่อมโยงกับเรื่องราวในหนัง ใช้กลเม็ดจากเทคโนโลยีสังเคราะห์กลิ่น ผลึกไว้ในกระดาษ แจกผู้ชมก่อนเข้าโรงเหมือนระบบหนังสามมิติ ที่เราต้องได้รับแว่นเช่นเดียวกันค่ะ อย่างหนังเรื่อง Polyester ภาพยนตร์อเมริกาที่ออกฉายเมื่อปี 1991 ของผู้กำกับจอห์นวอเตอร์ หนังเรื่องนี้ถือว่าได้รับกระแสที่ดีจากนักวิจารณ์ด้วยเนื้อหาตลกเสียดสีสังคม และที่สำคัญเป็นที่จดจำของผู้คนก็เพราะกลิ่นนั่นเองค่ะ
Ladies and gentlemen, this is Odorama.
ความสนุกก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีหมายเลขขึ้นในจอภาพยนตร์ คนดูก็จะต้องขูดแผ่นกระดาษที่มีหมายเลขตรงกัน แล้วสูดดม ก็จะได้กลิ่นแบบเดียวกับที่ตัวเอกได้กลิ่นในฉากนั้นๆ กลิ่นที่ว่าก็มีตั้งแต่กลิ่นกุหลาบ กลิ่นไผ่ลม กลิ่นสกัง กลิ่นรถใหม่ หรือแม้แต่กลิ่นรองเท้าเหม็น ส่วนยุคนี้ก็ยังมีศิลปินที่หวนกลับมาใช้เทคนิคกลิ่นสร้างประสบการณ์รับรู้ใหม่ๆนี้อยู่ในหลายสื่อค่ะ เช่น งานเขาดาวสู่ปี 2014 ในประเทศอังกฤษที่ลอนดอนอาย ปกติจะมีแสงสีเสียงพลุไฟยิ่งใหญ่ทุกปี แต่ตอนสิ้นปี 2013 ที่ผ่านมา มีศิลปินอย่างบอมพาสแอนพาผู้ถนัดในการรังสรรค์เจลลี่และอาหารมาสร้างงานศิลปะ ได้นำเครื่องมือพิเศษมาระเบิดกลิ่นหอมผลไม้ ให้หอมกระจายไปทั่วพื้นที่ พร้อมกับพลุไฟที่ยิ่งใหญ่อลังการ
It was amazing. It was awesome. <laughs> And the strawberries.
ทำให้นักท่องเที่ยวได้ประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสของพลุกลิ่นสตรอเบอรี่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนประทับใจจนลืมไม่ลงเลยล่ะค่ะ ว่าแต่กลิ่นมีผลต่อความทรงจำหรือเปล่า อาจารย์ระพีมีคำตอบค่ะ
กลิ่นมันจะลิงก์โดยตรงกับระบบระบบหนึ่ง ที่เรียกว่า limbic system
Limbic System
ลิมปิก
limbic system เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในสมองของเรา
ค่ะ
มันทำหน้าที่สำคัญสำคัญเลยนะหนึ่งคือเรื่องของการเรียนรู้
อื
อือหือ
ม
ความทรงจำ และอารมณ์
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เวลาเราได้กลิ่นอะไรบางอย่าง นอกจากเราจะบอกได้ว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันยังจะดึงภาพเก่าในความทรงจำกลับมาด้วย
อืมใช
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นเป็นเหตุการณ์ที่แฝงไว้ด้วยอารมณ์
่ ค่ะ ค่ะ
แฝงไว้ด้วยความสุขใจ
อืม
แฝงไว้ด้วยความประทับใจความโศกเศร้า
ความอืมหรือความเศร้า ค่ะ
และเหตุการณ์นั้นบังเอิญว่ามีกลิ่นที่เข้าไปอยู่ร่วมด้วย เช่น สมมติว่าเราได้กลิ่นน้ำหอม
ของแฟนเก่า
กลิ่นหนึ่ง ของแฟนเก่า
<laughs>
แฟนเก่าคนนี้รักมาก
ค่ะ
เขาใช้น้ำหอมอันนี้ตลอดเวลา
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราได้กลิ่นน้ำหอมนี้ เคนจะรู้สึกไงครับ
ภาพเก่าๆมันย้อนกลับมาครับ
มันย้อนกลับมาเลยถูกไหม
อืม
ทั้งความรู้สึกทั้งอารมณ์ ทั้งประสบการณ์ต่างๆ ที่เคยทำร่วมกันมากับผู้ที่ใช้น้ำหอมกลิ่นนั้น มันจะกลับมาเลยถูกไหมนั่นคือประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำซึ่งปกติแล้วจะบวกอารมณ์เข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
เหตุการณ์อะไรก็ตามที่มีอารมณ์บวกกับกลิ่นเข้ามาร่วมกับเหตุการณ์นั้นน่ะ
ค่ะ
กลิ่นจะทำให้นึกถึงเหตุการณ์และอารมณ์ของ
อืม
เหตุการณ์นั้นๆขึ้นมาได้ชัดเจน
มาก
มากๆมากๆ
มากๆค่ะ
โหวันนี้เนี่ยอาจารย์พาเราท่องแบบประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราอย่างลึกซึ้งเลยนะคะได้รู้ถึงแบบวิธีการทำงานของมันไปจนถึงว่า เราจะใช้มันในการใช้ชีวิตและเข้าใจประสบการณ์ของเราและการสื่อสารของเรามากขึ้นยังไงได้บ้างเนี่ย
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ระพีมากเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ได้มาเปิดประสาทสัมผัสของร่างกายเราไม่ใช่ในแง่การใช้งานอย่างเดียวแต่ว่าใช้ยังไงให้ถูกวิธีและสามารถที่จะพัฒนาต่อไปในการใช้ชีวิตอย่างดีได้นะคะ
ยินดีครับ ยินดีครับยินดี
เราต้องขอขอบคุณเค้นมากๆเลยนะคะที่มาร่วมเป็นพิธีกรกับเราในวันนี้
ขอบคุณมากครับก็ขอบคุณที่ให้โอกาสมาด้วยนะครับผมยินดีมากครับ
วันนี้เวลาของ DeScience ก็หมดลงแล้วค่ะพวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ